600米后到达东沙收费站。
วันนี้เรากำลัง เดินทาง ไปเซินเจิ้นนะครับ ไปเมืองเซินเจิ้นของจีน
300米后到达东沙收费站，注意减速。
โดยรถไฟ ความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้เรามา กำลังเดินทางไปขึ้น รถไฟนะครับเพื่อไปเมืองเซินเจิ้นอีกเมืองหนึ่ง
到达东沙收费站，注意减速。
อันนี้ตอนนี้กำลังนั่งรถนะครับแท็กซี่เพื่อว่า จะเดินทาง นี่เป็นทางด่วนผ่านทางด่วนก็
沿东新高速公路继续行驶7.6公里。
ก็จะของผม
ครับ บ้านเมืองเขาใหญ่โตอลังการ นะครับ อันนี้เป็นเมือง
3公里内有多个右侧汇入口，注意右侧来车。
กวางโจวนะครับอันนี้เป็นเมืองกวางโจว กำลังเดินทาง กำลังจะไปเมืองเซินเจิ้น วันนี้ เราจะ ไปเซินเจิ้นแล้วก็ไป พัก ไปเที่ยวที่เมืองเซินเจิ้นเป็นเวลา2 วันนะครับ ไปพักที่โน่น2 คืน แล้วเราก็จะเดินทางกลับมาที่เมืองกวางโจว อีก1 คืน นะครับแล้วก็จะเดินทางกลับ ประเทศไทย
里内有多个
อันนี้เป็นเมืองเป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำซึ่งอยู่ใจกลางเมือง กวางโจวนะครับเขาเรียกว่าแม่น้ำจู แม่น้ำจู เรียกว่าไข่มุกวะ ก็ว่า เป็นภาษาไทยว่าแม่น้ำไข่มุก
ปีนี้เขาทำว่าสไตล์ฝรั่งเลยอ่ะ
นี่ครับ
ทำไมนะตึกเนี้ย สูงมากเลยนี่ขึ้นเนื้อสะพานมาแล้ว
เยอะแยะเลย ตึกสวยงามมาก
เป็นระเบียบจ้ะ
ออกข้างหน้า
ก็ยังไม่เคยมาเที่ยวที่ก็พยายามหาโอกาส ลองมาเที่ยวดูนะครับ เมืองกวางโจว ประเทศจีน เมืองนี้
全程行驶。
มีประชากรเป็นอันดับ5ของประเทศจีน ครับ
ลูกไม่ก็
เป็นเมืองที่ เป็นเมืองใหญ่
公里后，
มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
沿往广州南站方向。
แล้วก็ เมืองเซินเจิ้นต่อเดียวที่ไปก็เป็นเมืองที่ใหญ่นะครับเป็นเมืองใหญ่แล้วก็มีประชากร มากว่าเมืองกวางโจวแล้ว รองจากเซี่ยงไฮ้ เมืองปักกิ่งแล้วก็เมือง ซัวเถา ผมว่ามาอยู่ที่นี่ตั้ง20 ปีก็เที่ยวไม่หมดกับที่จีน เที่ยวไม่หมด ใหญ่โตตึกก็แหล่รู้
ไม่กลัวแผ่นดินไหวนะ
ทำไมเก่งเรียงอะไรไหมของเรายังไม่เคยแผ่นดินไหวของเขาแผ่นดินไหวไอ้อ้นแล้วเขาก็น่าจะ
เออรู้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเดียวนิดๆนี่
มี การเตรียมพร้อม
บ้านเราก็ไม่ได้